ยังไม่เห็นนะเป็นที่เขาได้
พ่อครัวมื้อนี้ถืกเพื่อนเพิ่นเฮ็ดกับข้าวจังหัน หรือว่าเฮ็ดเพลเนาะ เพิ่นสิได้ต้มปลาค่อ ใส่มดแดงส้มให้ ใส่พาเพล พ่อครัวเราสบายดี สบายดีพ่อครัว ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เพิ่นว่าบ่เคยได้เฮ็ดกับข้าว พอมาอยู่วัดได้เป็นสังกะดีวัดเฮ็ดกับข้าว เป็นพ่อครัว บ่มีไผมาค้ำวัดค้ำวาก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าเรามีพ่อครัวอยู่วัดประจำ มันหยุดบ่ทันได้ตอนนี้ ตัดตอนโลด อืม บ่ทันตายอีกบ่ คือจั่งว่าตายแล้ว เพิ่นสิต้มใส่ผักกะแยงใส่มดแดงส้มแซ่บแซ่บเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดใส่พะเพน ปานาห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ ฆ่าและแกงมาวัดก็ไม่เป็นไร อันนี้คำนี้เขาใช้กันเฉพาะภายนอกนะ ได้ในวัดในวา แล้วแล้วบ่ฮะขอจบคลิปไปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ บ่ตอนเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเราสิบ่ถ่ายดอกนะปล่อยปล่อยเพิ่นเฮ็ดตามอัธยาศัยของเพิ่น